อ้าว ไปไหนคนหนึ่ง
อยู่บ้าน
<laughs> อ้าว มาจากไหนเนี่ยวัน เหนื่อยไหม ไปไหนกัน ไปไหนมากันเนี่ย
ไปทำงานทำงาน
ไปทำงาน <laughs> มาทำงานหรือมา มานั่งรถเล่น
มานั่งรถเล่น
<laughs> ไกลแค่ไหนก็ ไกลแค่ไหนก็ มา ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนรู้ไหมเนี่ยทุกคน อ่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ นี่ครับ มาสาม วันนี้เด็กๆมาด้วยสามคน อ่ะ คนหนึ่งอยู่บ้าน ไม่ใช่อะไรหรอกมาเนี่ยมาไม่ใช่เลยนะ มา มานั่งรถเล่นชมวิวตามภาษาเด็ก สนุกไหม
สนุก
สนุกอะไร สนุกนั่งรถอยู่เฉยๆ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกทุกคน ตามภาษาเด็กน้อยแหละ ขอแค่ได้ออกนอกบ้าน นะครับ อ่ะ ไป อันนี้อยู่โคราช กำลังจะเดินทางกลับ กรุงเทพอ่ะ เดินทางปลอดภัย
We need more water.
เอ้ย ไป บายบาย
บ๊ายบาย
ว้าว โอ้โห ลูกสาวล่า ตั้งอกตั้งใจเลยไม่ใช่อะไรนะ ดูการ์ตูน อ่ะ บายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ